เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินโดยรวมถือว่าการเงินดีแม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแต่ก็เป็นรายจ่ายที่จำเป็นทั้งนั้นเรื่องของการงานดวงชะตามีเรื่องศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายหากมีโอกาสได้ไหว้ทำบุญบ่อยๆยิ่งทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่แม้ว่าจะมีทะเลาะกันบ้างเพราะอารมณ์เป็นเหตุแต่ก็ไม่อาจทำให้ความสัมพันธ์ของคุณลดน้อยลงไปส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับเพื่อนหรือคนที่รู้จักมานานแล้วสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินในช่วงนี้มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานแต่ก็อย่าประมาทเพราะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายมากเช่นเดียวกันเรื่องของการงานความสำเร็จความสมหวังความก้าวหน้ากำลังจะเกิดขึ้นในช่วงนี้รับรองว่าการงานของคุณดีสมความตั้งใจอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่บางทีก็มีคู่ก็เหมือนไม่มีเพราะความหวานจืดจางลงไปมากแล้วส่วนคนโสดยังต้องอดทนรอคอยรักแท้อีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้ยังต้องมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายตลอดแต่ก็ยังดีที่มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเรื่องของการงานคนเกิดวันอังคารก็ต้องอดทนเพราะในช่วงนี้คุณจะต้องเผชิญหน้ากับงานหนักและมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานอย่างต่อเนื่องทำให้คุณกังวลใจลึกๆแต่ก็ไม่กล้าพูดออกมาเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักมั่นคงยังคงจับมือกันเคียงข้างไปเรื่อยๆส่วนคนโสดหากมีโอกาสได้พูดคุยกับใครสักคนอย่าเพิ่งฝันไกลเพราะของแบบนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณดีหากทำอาชีพเสริมก็จะมีโอกาสรับทรัพย์อย่างต่อเนื่องเรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณจะมีแนวโน้มว่าประสบความสำเร็จมากกว่าช่วงที่ผ่านมาการทำงานก็จะดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาเช่นเดียวกันเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ตลอดรอดฝั่งส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีรายได้ที่มั่นคงหากช่วงนี้หรือช่วงที่ผ่านมาติดขัดในเรื่องของการเงินก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องของการงานหากที่ผ่านมาคุณตั้งใจทำงานมานานแค่ไหนความก้าวหน้าก็ยังไม่ปรากฏสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้อานิสงส์แห่งความภาคเพียรของคุณจะบังเกิดขึ้นแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักอึดอัดใจบ้างเป็นบางครั้งแต่ก็ไม่ได้เอ่ยปากออกมาส่วนคนโสดไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะสละโสดเลยในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณดีกว่าเมื่อก่อนพอสมควร หากคุณจะหวังเรื่องรายได้จากการทำงานก็จะมีโอกาสสมหวัง เรื่องของการงานชื่นใจแน่นอนในช่วงนี้ดวงชะตาของคุณความสำเร็จเข้ามาทีละนิดทีละนิดอย่างต่อเนื่อง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รัก แม้ว่าคุณและคนรักจะต่างกันแค่ไหนก็ยังรักกันดี ส่วนคนโสดได้มีโอกาสพูดคุยกับใครบางคนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อุปสรรคปัญหาเรื่องการเงินก็เริ่มลดน้อยลง เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณดีมากๆ หากจะหวังผลในเรื่องของงานก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ควรระวังอย่าปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำมิฉะนั้นความรักของคุณอาจจะเจ๊งได้ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครบางคนแบบเงียบๆหลังไมค์แต่ก็แค่คุยไม่ได้คบกันจริงๆจังๆ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ